กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน Roblox Map Arise Crossover กันอีกแล้วเช่นเคยนะฮะ และในวันนี้เนี่ย ผมก็จะมาสรุปอัปเดต Re Zero Part 2 ให้คุณผู้ชมฟังกันนะครับ ว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องAhRoomJorนะครับ ถ้าหากว่ากดกันแล้วเนี่ยก็ไปชมกันได้เลยนะจ๊ะอ่ะเอาโค้ดก่อนเลยแล้วกัน
พี่ฮะพี่ฮะสรุปอัปเดตบ้าอะไรวะ ไม่แจกโค้ด
ผมเอาอัดหน้าให้เลยแล้วกันตั้งแต่ต้นคลิปใส่กันไปนะครับ Zero Part 2 นะครับ โค้ดแรกใส่เข้าไปจะได้ตั๋ว 99 เซตน้ำยา 3 นะครับ ต่อมา GSR Rank นะครับ จะได้ไม่ต้องโวยผมอีกนะ ทั้งที่ผมก็แจกโค้ดให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาดูคลิปไม่จบหรืออะไร อ่ะ โค้ดที่ 2 นะครับ ได้ตั๋ว 49 แล้วก็โหมดโทเค็น 444 นะครับ อ่ะ โค้ดจบไปละ มาเรามาเข้าเนื้อหาอัปเดตกันนะครับ ว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง อย่างแรกนะครับ Number Display มีการ rework ใหม่นะครับ มีการ add format ตัวเลขขึ้นมาใหม่นะ format ตัวเลขนะครับ ก็คือเพิ่มเข้ามาใหม่ จากตอนแรกเนี่ย อ่ะ 3 ล้าน 3M 3B 3T อะไรเงี้ย จนไปถึงตัวเลขที่มันแบบเริ่มมีแบบ QI QA อะไรเงี้ยเขาก็จะปรับใหม่นะครับ ให้มันกลายเป็น AA AB AC ไปจนถึง AZ นะครับ ซึ่ง AZ เนี่ยก็คือตัวเลขสูงสุดที่มีในตอนนี้ในตัวเกมนะครับทำให้ตัวเลขเนี่ยมันดูง่ายขึ้น คนจะได้ไม่งงแล้วนะครับ เพราะว่าหลังๆเนี่ยมันมีแบบ S Q D A G อะไรมั่วไปหมดเลย5ตัวคือดูไม่รู้เรื่องเลย จนถึงตอนนี้ก็ปรับใหม่แล้วนะครับ นี่100 Z อะไรเงี้ยนะครับ ก็แปลว่าหลังจากตัว Z ตัวเดียวนะครับ ตอนแรกก็จะเป็น A B C D F G ไปจนถึง Z พอ Z เสร็จแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็น AA อย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็น A A B A C อะไรอย่างนี้ หลังจากจบสเกลเป็น AZ แล้วเนี่ย ผมคิดว่าก็น่าจะเป็น AAA นะครับ แล้วก็ AAB AAC อะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะสำหรับสเกลค่าตัวเลขเลือดนะครับ สามารถเปิดปิดแบบใหม่แบบเก่าได้ที่หน้า Setting ซึ่งผมจะไม่ปรับอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้ดูง่ายกว่านะ ในมุมมองของผมนะครับ สามารถปรับได้ที่ Original Suffix ตรงนี้นะ ส่วนตั้งค่าของ Gameplay นะครับ ล่างสุดเลยปุ๊บ เมื่อเรากดปรับไปนะครับ ตัวเลขก็จะเป็นโอเค มันอาจจะยังไม่รีนะครับ เดี๋ยวลองค่าก่อนทีหนึ่งนี่ตัวเลขเป็นแบบเดิมแล้ว มอนที่เกิดเป็น QABG อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมมองว่าแบบใหม่เนี่ยดูง่ายกว่านะครับสำหรับผมนะ ตอนนี้ Leaderboard แล้วก็ Stat เนี่ยจะใช้เลขแบบใหม่แล้ว อ่ะ เป็นยังไงตัวเลขแบบใหม่ เดี๋ยวผมขออนุญาตบินไปเกาะ Hunter ก่อนนะครับ นี่ครับ A L A อะไรบาบาบา อันนี้ก็เป็น R A I อะไรเงี้ยนะครับ ดูง่ายขึ้นนะ ต่อมานะครับ ระบบ Rebirth ตอนนี้ มีการปรับขยายเพิ่มขึ้นนะครับ สามารถ rebirth ได้สูงสุด 20 ครั้งนะครับ จาก 18 ครั้งนะ แล้วก็มีฉายา rebirth ใหม่ 4 ฉายานะครับ ต่อมานะครับ ตอนนี้เรื่องของสัตว์เลี้ยงแล้วก็เงานั่นแหละ EXP มีการ rebalance ใหม่นะครับสำหรับเงาที่ scale rank ยิ่งสูงนะครับ จะยิ่งใช้ EXP ในการ level up ในส่วนตรงเนี้ยนะครับมากขึ้นเลเวลเพิ่มน้อยมากเลยนะครับ รู้สึกทรมานสุดๆไปเลย ทรมานจริง ปกติแล้วมันจะตันแล้วนะ ถ้าเป็นปกติจะตันนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ตันละสำหรับ rank น้อยๆนะครับ ก็จะ level up ง่ายๆ ก็คือเอาให้มันเล่นยากขึ้นนั่นแหละ เอาตามตรงเลย ต่อมานะครับ rank ใหม่ GSR แล้วก็ GSR บวก rank ใหม่เนี่ยให้เลเวลแล้วก็ damage มากขึ้นไปอีกสำหรับ GSR ธรรมดานะครับ สามารถ craft เงาระดับ GR บวกได้สำหรับ GSR บวกนะครับ สามารถอะไรเงาให้ได้เป็นระดับ MR นะครับสำหรับ base เลยนะ ต่อมานะครับ Relic แล้วก็ dungeon อัปเกรดนะครับ ตอนนี้ Relic สามารถอัปเกรดเป็น rank R ได้แล้ว dungeon สามารถ spawn ได้สูงสุดคือระดับ R ง่ายที่จะหาทรัพยากรแล้วก็ฟาร์ม EXP ให้ไวขึ้น ผมมองว่าตอนนี้เงาเรา level up ช้านะครับ ต่อมานะครับฉายาแล้วก็เรื่องเงานะครับ ฉายาบางฉายาตอนนี้ให้ weapon level แล้วด้วยนะครับ มีการปรับฉายาบางชนิด แล้วก็มีการแก้ bug อะไรเล็กๆ น้อยๆนะ แล้วก็ UI ของ Bot Rush อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตนี้ ก็เดี๋ยวเราจะทำการไปอัพ rank ก่อนเลยแล้วกันนะสำหรับ rank GSR นะครับ ก็จะต้องเลเวล 1,100 ถึงชั้นดันไฟนะครับ 325 แล้วใครมัน level up อยู่ข้างๆหูวะแล้วก็ต้องผ่าน test rank นะครับ บางคนเนี่ยถามว่าพี่ผมไม่สามารถอัพ rank จาก M เป็น GM ได้ต้องทำยังไง คุณผู้ชมเนี่ยต้องทำ quest หลักให้มันเสร็จให้หมดก่อน บางคนเนี่ยข้าม quest นะครับไม่ได้ทำตั้งแต่เกาะแรกเลย ให้ไปทำซะนะครับแป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็เสร็จตั้งแต่โลกแรกก็ให้ไปทำนะครับ บางคนไม่เข้าใจว่าจะต้องทำยังไงนะ บางคนก็บอกว่าผมไม่สามารถทำ World Quest ได้วิธีฟาร์มเลเวลแต่ผมจะแปะลิงก์วิธีฟาร์มเลเวลสูตรใหม่ให้คุณผู้ชมนะครับที่บนขวาของคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ก็บางคนเนี่ยไม่สามารถทำ quest World Quest ของเกาะนั้นได้นะครับ เนื่องจากว่าคุณผู้ชมเนี่ยต้องเสร็จ quest หลักของเกาะนั้นก่อนนะป่ะเริ่มกันเลย อ่ะ มาใส่ทีมตี ผมคิดว่าน่าจะตีตายอยู่นะ สบายครับ ผมบอกเลยว่าสบาย โอเค เสร็จ quest เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอส่ง quest เลยแล้วกันนะ rebirth ไปด้วยเลย ชึบ แล้วก็ speed 300 ระยะ 700 EP 125 ก่อนแล้วก็เสร็จ quest 50 200 ที่เหลือไปลง EP ให้หมดไปครับ GSR บวกกันต่อ เอาล่ะผมตีไม่ตาย สงสัยมันจะต้องใช้ของเด็ด เยี่ยมผมตีไม่ตายอะโอ้โห อ่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย รับ quest นะ Hunter Rank GSR บวกมารับเลยครับ โอ้บวก 279 โอเค ตอนนี้ผมก็เป็น rank GSR บวกเป็นที่เรียบร้อยละ เดี๋ยวต่อมาผมจะลองไป ลง dungeon ดูนะครับ ว่าเงาผมเนี่ยเลเวลมันจะเพิ่มเยอะไหมนะครับตอนนี้เลเวล 980 ใช่ไหม ลองดูครับ dungeon ระดับ R นะ โอ้โห บวกช้าอยู่นะ แล้วถ้าผมใช้ทีม EXP อะ เลเวลเงาไม่ up ว่ะ up แต่เลเวลไอ้นี่ว่ะ up แต่เลเวลตัวเราเองว่ะ แล้วประเด็นน่ะคือในตอนนี้ Halloween Monarch ของเรานะครับ เป็น UR เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ คือโหดตามกาลเวลาจริงๆครับพี่แก ไหนดูซิว่าเงาเราเลเวลเพิ่มขึ้นเยอะไหม ไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะเลยอะโอเค เดี๋ยวเรื่องของวิธีการฟาร์มเลเวลเงานี่เดี๋ยวผมต้องลองไปสืบค้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ เรื่องของ relic สำหรับ relic ระดับ R นะ เดี๋ยวผมจะลองอัพ relic ดูนะครับ ให้เป็นระดับ R นะ ใช้ 200 Mythical Dust นะครับ แล้วก็ 3 Mythical Core ตอนนี้ผมเหมือนว่า Dust จะไม่เพียงพอนะ ขาดประมาณ 80 ครับ โอเค แลกเลยแล้วกัน ลองอัพดูนะ gem ไม่พอว่ะ โอ้โห แล้วใช้ตั๋ว 175 อ่ะ ลองลองลองวัดใจหน่อย สูงอยู่นะ โอเค เดี๋ยวลองอัพดูใช้ตัวอัพดูครับ โอเค ตอนนี้รู้สึกเหมือน relic ผมเป็น R ละ 1 ชิ้น ใช้ gem แพงมาก ไม่ได้แพงหรอก คือ gem ผมมันน้อยหรือไงไม่รู้เนี่ย มันเป็น R เฉยๆนะครับ มันใช้ V แต่ว่า gem ผมมีแค่ R เอง อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสรุปอัปเดต Re Zero Part 2 นะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่อง AhRoomJor นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันครับ บ๊ายบาย เจอกันจ้า